อะไรเงี้ยพี่เบนซ์งานบันเทิงอะไรโอเคไหม
ครับก็ได้นะก็ได้นะถ้ามีอะไรก็ยินดี
เออ ยินดี
แต่บทจะไม่ใช่บทนักแข่งรถแล้วนะครับ
ครับผม ก็ต้องลองดูครับผม
<laughs> แต่ก็
บท dad
ยินดีที่จะแบบถ้าเกิดบทน่าสนใจก็พอ
ได้ได้ได้ครับ
บท daddy ป๋าป๋าอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
โอ้ทำทุกวันอยู่แล้วปกติ
เออ
ครับ
<laughs> อันนี้คนละแบบนะหนูหมายถึงว่าแบบ
ครับอ่าฮะ
ปลาละข้ออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
<laughs>
ครับจะดีเหรอ
เออ
<laughs>
ก็คือตอนนี้ก็คือจะมาอยู่ในวงการบันเทิงแบบค่อนข้างจะแบบ
<laughs>
ก้าวขามาครึ่งทางแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัวเราที่คิดไว้นะตอนนี้
จริงๆแล้วตอนนี้มันมีโปรเจกต์หลายอย่างมากเลยแต่ว่าหลักๆก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับรถเหมือนเดิมก็เป็น
จ้ะ
อ๋อ
dealer ขายรถขายอะไรแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทำตอนนี้ก็คืออยากจะมาช่วยเหลือ คนที่ได้รับความเดือดร้อน
อืม
อยากจะทำอะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับพี่เบน
ครับ ก็หลักๆแล้วอาจจะที่เรามีประสบการณ์โดยตรงมาเวลาคนที่เขาโดนรังแกเขามีคดีความเขาโดนหลอกโดนอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ที่เราพบเจอมาเนี่ย
อืม
ไปให้ความช่วยเหลือเขา
อืมบางคนอาจจะแบบเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ๆ เพราะว่าสมัยวัยรุ่นอะเราก็ทำแต่เพื่อตัวเองมาตลอดตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเรามีความโตขึ้นอยากจะทำอะไรกลับคืนให้กับสังคมบ้าง
จ้ะ อืม อืมเจอ
พี่เบนครับอ่ะแล้วที่บอกว่าเป็น dealer รถคือก่อนหน้านี้เห็นพี่เบนบอกว่าคุณแม่ยังไม่ยอมใจอ่อนที่จะให้เป็นเพราะว่ากลัวจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมตอนนี้เขาใจัอ่อน
ครับ อ๋อ คร บๆๆใช่ๆก็เราพยายามจะทำธุรกิจให้มันรอบคอบระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็เขาก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วในด้านเรื่องรถเนี่ยครับ
ให้ทำแล้วเหรอ อืม เขากลัวขนาดไหนครับเพราะเห็นก่อนหน้านี้ที่พี่เบนเคยพูดว่าเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ใช่ๆจริงๆเขากลัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคนมากกว่าเวลาคนเขาเข้าหาเราเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาจะเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าในการทำธุรกิจเราก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องจดทะเบียนเสียภาษีอะไรปกติ
อื ม ก็คือ
แต่ประสบการณ์ก็คัดกรองอะไรเราได้เยอะใช่ไหม
ใช่ๆช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ
อืมตอนนี้อาชีพหลักก็คือ
ครับ
dealer รถช่วยเหลือคนแล้วก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ อ๋อก็ฝากเนื้อฝากตัวลองดูครับครับ
ครับ
ในบทบาทคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับได้เจอน้องบ่อย
ก็ส่วนมากจะเป็นทุกวันอาทิตย์เพราะว่าวันธรรมดาน้องเขาไปเรียน
อืม อืม
ครับแล้วก็พอวันเสาร์ก็อาจจะไปกิจกรรมไปงานกับคุณแม่แล้วก็วันอาทิตย์ก็มาเจอกันก็ใช้เวลาร่วมกัน
อืม อืม ในวันอาทิตย์หนึ่งวันพี่เบนแบบรู้สึกชื่นใจยังไงบ้างอะครับได้ใช้ชีวิตอยู่กับเลซี่
มัน ผมว่ามันเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยเวลาเราได้อยู่ด้วยกันอะ
เออ
ได้ทำกิจกรรมด้วยกันไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็แบบอยากเจอบ่อยๆอะอยากเจอให้เยอะกว่านี้
เออ พี่เลก็ทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเลยมันก็ทุกอย่างแหละเนาะที่ทำให้เรายิ้ม
ใช่ๆเขาน่ารัก
มีอะไรที่เป็นพิเศษที่รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะแบบ
จริงๆจริงๆพอสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าเขาโตเร็วมากแล้วก็ฉลาด
อืม
น่ารักอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
หลายๆคนก็รักก็เอ็นดูก็แบบว่าเรียกร้องมาอยากจะให้เรามี
เออ
moment ร่วมกันเยอะๆใช่
เยอะๆ เออ ทุกคนจะแซวเรื่องหน้าตา
ก็เลย
<laughs> ว่าแก่กันมาจริงๆ
ก็ ใช่ไหมตอนนี้ต้องยอมแล้วต้องยอมว่าหล่อหล่อเกินไปแล้ว
เออ
อาครับ
<laughs>
มีคนมาแย่งความหล่อไปแล้ว
อ๋อ
เออ
เออ
ช่วงนี้ก็เลยได้เห็นภาพไปบ่อยใช่ไหมครับจากที่ ผ่านมาที่ต้นปีที่น้องเอาพวงมาลัยไปไหว้ก็คือปีใหม่ด้วยวันพ่อด้วยทีเดียว
ใช่ๆใช่ ครับ ใช่เพราะเราเวลาเจอกันเราก็ยังเห่ออยู่อะเราก็เฮ้ยถ่ายรูปกันบางทีก็ใช้ให้ลูกถ่ายรูปให้เลยอืม
เขายังมีความเขินพี่เบนซ์อยู่ไหมครับ
ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับแต่ก็
อืม
ครับ
มีคุยมีวางแผนกันว่าอยากทำอะไรอาทิตย์หน้าจะไปไหนอะไรเงี้ยเราก็คุยกัน
อืม
อย่างความเป็นเด็กผู้ชายอะเขาจะดูอยู่กับคุณแม่มาซะเยอะอย่างเงี้ยพอมาอยู่กับพี่เบนซ์พี่เบนซ์แบบจูนความแบบอะไรเป็นความเป็นตัวเองหรือเปล่า
ครับผม ก็ผมว่ามันอาจจะเป็นคนละสไตล์กันอยู่คุณแม่เขาก็อาจจะด้วยความที่เขาผูกพัน
ครับ
ชอบเต้นชอบร้องชอบแสดงเงี้ยแต่มากับคุณพ่อก็อาจจะแบบนิ่งๆขรึมๆอาจจะแบบออกแนวลุยๆหน่อย
พี่ไปงานไหนต่อจะแต่งตัวไป
อ่าพาไปทำอะไรอย่างที่เราชอบบ้างไหมครับอย่างรถอย่างอะไร
ครับ เรื่องรถก็ให้เขามาดูที่ร้านนะมานั่งเล่นถ่ายเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้เขามาขี่ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเราด้วยความเป็นพ่อเราก็เป็นห่วง
อืม อืม
ก็ว่าคุณแม่เขาพาให้ไปขี่ม้าเนี่ยมันโอเคปลอดภัยกว่า
แต่ก็เป็นความสุขของพี่เบนซ์ในช่วงนี้จริงๆเนาะ
ครับๆใช่
อืมครับพี่เบนครับขออนุญาตถามนะได้มีคุยกับตัวพี่แพทบ้างไหมครับ
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับตัวเราได้คุยกันบ้างไหมกับเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อก็
เราก็จะแบบเจอตลอดเลยอะไรเงี้ย
ครับก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรหนักใจแล้วเราก็คอยถามไถ่กันว่าเออเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยให้พักผ่อนดูแลสุขภาพ
มีแสดงความยินดีกับเขาไหมครับเพราะมันมีข่าวว่าเขา
ก็
ได้ถูก
ก็เห็นผ่านๆก็ติดตามก็เป็นกำลังใจให้อยู่เพราะว่าอะไรที่มันมีความสุขอะเราก็ต้องยินดีกับเขาอยู่แล้ว
ขอแต่งงาน อืม อืม
ครับ
กับตัวพี่เบนเองหลายคนจะถามว่าแบบอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือยังอะไร
ครับๆก็ตอนเนี้ยมันเราเสียเวลามาเยอะอะที่ผ่านมาตอนเนี้ยมันก็ต้องรีบเดินหน้าต่อก็คือเน้นว่าโฟกัสลุยงานให้เต็มที่เลยงานเล็กงานใหญ่ได้มากได้น้อยเนี่ยเราเอาหมดทำทุกอย่าง
แต่กับเรื่องความรักเราไม่ได้มองตรงนี้เป็นพิเศษใช่ไหม
ก็จริงๆมันผมว่ามันจะมีเมื่อไหร่ก็ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันจะมีจริงๆอะก็เดี๋ยวเราก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ
แต่ความเป็นเบนซ์เรซซิ่งในวันนี้การที่จะมีใครสักคนเข้ามาหาพี่เบนซ์จะแบบคัดกรองมาเยอะมากขึ้นไหม
พี่ต้นธนานิสัยต้องรอนะ
ก็ต้องคัดกรองด้วยแต่จริงๆมีคนทักมาใน inbox เยอะมากเลยแต่คือทักมาขอตังค์
จริงเหรอ ว่า <laughs> เป็นพ่ออย่างเงี้ย
ครับว่าแบบขอความช่วยเหลือเขาอาจจะแบบเห็นเราแบบว่าเออเหมือนเป็นเหยื่อคนหนึ่งเงี้ยก็เลยทักมาเออเนี่ยเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาปรึกสงปรึกษาโดนรังแกเดือดร้อนเงี้ยปรึกษาได้
เออแสดงแต่เขาตั้งใจจะมาจีบหรือเปล่า
ครับ ก็อันนี้ไม่แน่นะอาจจะ
หรือว่าพี่เบนไม่รู้
แต่อย่างนี้ไม่ดีไม่สะดวก
ครับ ใช่ๆก็ได้ครับ
เจอหน้ากันอย่างนี้ดีกว่า
ครับที่ ขอ
แล้วเรื่องความรักก็คือเดี๋ยวรอดูไป
เน้นงานก่อนเลยใช่อยากทำงานมากเลยอะทุกวัน
เน้นงานดีกว่า เออ
ได้
เลยวันหนึ่งไม่พอใช้เลย
อ๋อ
อ๋อตอนนี้แสดงว่าก็คือโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษแต่เรื่องความรักก็คือดูแลน้องให้ดีที่สุดเนาะ
ครับ ใช่ๆก็หลักๆก็ลุยหน้าทำงานต่อแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวอยู่เต็มที่เพราะว่าตอนที่เราเดือดร้อนเนี่ยก็มีแต่ครอบครัวที่เขาดูแลเราเราก็เลยอยากจะใช้เวลาทุกวันเนี่ยให้อยู่กับเขาให้มากที่สุด
ครับพอถามที่เราช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราไปยื่นเรื่องขอเยียวยามาเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้า
ครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พบกับท่านธนกิจ
ครับ
ก็คือเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่มันควรจะได้รับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเผื่อว่ามีใครที่
อืม
ประสบเรื่องราวคล้ายๆกันแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับสิทธิ์นี้เราก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับว่าคนที่เขาได้ไปใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยครับไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไป
ได้ค่าชดเชยไปเท่าไหร่ครับ
มันแบ่งเป็น2ส่วนครับค่าคุมขังประมาณวันละ500
อืม
แล้วก็ค่าสูญเสียทำมาหาได้ประมาณวันละ363บาทก็ตกประมาณวันละ800กว่าบาท
อืม เป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าเราน่าจะแบบ
ตอนนี้
ได้รับผลตอบแทนกลับมาไหม
ยื่นเอกสารทั้งหมด เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องเข้าทางคณะประชุมเขาคณะกรรมการ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรายงานผลกลับมา
ต้องมีส่งหลักฐานส่งอะไรหรือว่าแบบมันมีอยู่แล้วเนาะเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ๆก็เป็นพวกคำพิพากษาของทุกชั้นศาลแล้วก็พวกเอกสารทางคดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้ถือว่าก็อยากให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าเราก็ประสบปัญหามา
ใช่แล้วจริงๆมันมีระยะเวลาแค่ภายใน1ปี
อืม เออ
ตั้งแต่ว่าเรามีคำสั่งศาลเนี่ยก็คือว่าอยากใครเนี่ยที่คิดว่าอยู่คล้ายๆกันเนี่ยให้ไปใช้สิทธิ์ดีกว่าเพราะว่าทางกฎหมายเขาให้อำนาจในเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืมแล้วมีเคสนี้มาปรึกษาพี่เบนเยอะไหม
ครับ ก็มีบ้างมีบ้างครับแต่ส่วนมากที่ทักมาบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องแบบ มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลปรึกษาคดีอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะที่เราเจอมากับตัวเองเนี่ยครับ
อืม
ครับ
จำนวนเงินประมาณนี้พี่เบนมองว่ายังไง
จริงๆมันไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยได้เท่าไรก็ไม่คุ้มเพราะว่าเวลาที่มันเสียไปอะมันย้อนเวลาไปไม่ได้มันสูญเสียไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
จ้ะ ครับ
ครับ
ครับแต่อย่างน้อยก็เราก็ใช้สิทธิ์ที่เราควรจะได้รับ
แต่ถ้ามีโอกาสหรือว่ากฎหมายอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ก็น่าจะดี
ก็ดีครับก็ดีครับถ้าเกิดว่าเราก็อาจจะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงให้กับทางผู้ใหญ่หรือที่ผู้มีอำนาจเนี่ยเขาได้มาเห็นถึงว่าจากการที่เราไปประสบมาจริงๆเนี่ยมันพบเจอปัญหาอะไรบ้าง
เออ พอมันเรียกว่าวันนี้ทำอะไรได้ก็ลองทำดูก่อน
ครับ ใช่ๆใช่ครับ
เออเผื่อวันหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นทางการกว่านี้
ใช่ใช่ครับใช่
แต่เรื่องคดีพี่เบนไม่มีอะไรแล้วเนาะที่ต้องไปเคลียร์หรืออะไรมีแค่อันนี้อันเดียว
จบสิ้นหมดแล้วจบสิ้นหมดแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนที่มีคดีความมาหรือว่าเป็นผู้ต้องขังมาเขาไม่ได้อยากจะออกมาพูดอะไรตรงเนี้ยเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากจะให้สื่อรับรู้ว่าเขาประสบอะไรมา
อืม
แต่ในวันเนี้ยผมในฐานะที่เรื่องราวมันจบแล้วอะก็อยากจะมาพูดแทนหลายๆคนครับว่าเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นยังไงได้บ้าง
อืม
ครับอืม
เรียบร้อยเนาะ
ได้ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ยไม่เก่งแล้วนะในการสัมภาษณ์อะ
เออ
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
อินเสิร์ต